สวัสดีครับกับพ่อลูกอ่อนสอนทำอาหารนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะมาทำเมนูพิเศษนะครับ นั่นคือมะระยัดไส้สองสหายนะครับ เครื่องปรุงวัตถุดิบผมก็พิมพ์ไว้ให้ต้นคลิปแล้วนะครับนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เรานำกระเทียมมาแกะกลีบก่อนนะครับ แล้วก็มานำมาสับ กับหมูหมูสับมันดิบ แล้วก็วุ้นเส้นแล้วก็กุ้งนะครับ กุ้งนี่แกะหางออกก่อนนะครับ แล้วก็บุบรากผักชีไปสักหนึ่งรากนะครับ หลังจากนั้นเราก็นำทุกอย่างนะครับ มาสับรวมกันให้ละเอียดนะครับ ดูตามภาพนะครับ พอดีผมก็มีอาการเป็นหวัดด้วยนะครับ ก็พูดเป็นติดขัดๆหน่อยนะครับ เนี่ยครับ ถ้าใครยังไม่เข้าใจก็ดูตามภาพเลยนะครับ ผมจะ อธิบายทั้งเสียงแล้วก็มีตัวอักษร แล้วก็มีภาพให้ชมด้วยนะครับ เนี่ยครับ ความพิเศษของเมนูนี้นะครับ ผมจะนำ สอง เมนูสองอย่างนะครับ มาทำในสูตรเดียวนะครับ มันคือมะระยัดไส้รวมไปถึงเทคนิคการทำมะระยัดไส้ยังไงนะครับ แล้วก็ การนำผักกาดขาวเนี่ยครับ มาห่อหมูสับ แล้วก็นำมาต้มรวมกับมะระยัดไส้นะครับ ผมถึงตั้งชื่อมันว่ามะระยัดไส้สองสหายนะครับนี่ครับหลังจากนั้นนะครับ เราสับสับใกล้ละเอียดนะครับ เทคนิคของผมคือเป็นเคล็ดลับส่วนตัวนะครับ ผมจะนำพริกไทยเนี่ยครับพริกไทยขาวเนี่ยครับหรือว่าพริกไทยป่นเนี่ยครับ มาเหยาะแล้วก็มาสับนี่ครับ สับให้เข้ากับเนื้อหมู มันหมูกุ้ง วุ้นเส้น นะครับนี่ครับ หลังจากนั้นครับ เราก็นำ นำหมูที่เราสับละเอียดจนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วครับ มาเติมนี่ครับชูรสหน่อยนึง น้ำมันหอยครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวธรรมดาครับ ประมาณสัก หนึ่งช้อนชานะครับ คือไม่ต้องไม่ต้องใส่เยอะนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เรามันเค็มนะครับ เพราะว่าผมจะ เติมเครื่องปรุงลงไปในหม้ออยู่นะครับนี่ครับ แล้วก็ผสมให้เข้ากันนะครับนำมา ผสมเครื่องนะครับนี่ครับพริกไทยไม่ต้องใส่นะครับ เพราะว่าพริกไทยผมนำไปสับรวมกับหมูสับช่วงต้นคลิปแล้วนะครับ นี่ครับ ถ้าใครไม่อยากให้มะระขมนะครับนำมะระไปแช่น้ำเกลือก่อนนะครับนี่ครับ หลังจากนั้นนะครับ เรานำมะระเนี่ยครับไปควักเอาไส้เอาเมล็ดออกให้หมดเลยครับเกลี้ยงๆนะครับ เอาไส้ขาวๆออกยิ่งออกมากเท่าไหร่มันจะยิ่งไม่ไม่ขมนะครับ นี่ครับ คือผมเตรียมมาแล้วนะครับ เพราะว่าเพื่อความรวดเร็วในการทำนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็นำมะระเนี่ยครับ มายัดไส้ใส่หมูเนี่ยครับ โดยโดยเคล็ดลับนี่ครับ ผมจะนำตะเกียบหรือว่าไม้เล็กๆก็ได้นะครับ มา นี่ครับทำตามภาพนะครับ น่าจะทับจะทำให้หมูมันแน่น แล้วก็ยัดได้เยอะนะครับ ปริมาณที่เยอะ เนี่ยครับ ผมก็จะทำแบบนี้ครับ ผมทำมานานแล้วครับ เนี่ยครับ ก็ใช้ตะเกียบเนี่ยครับ ตะเกียบนะครับ ยัดเข้าไปครับคล้ายๆเราทำไส้กรอกโบราณเลยครับนี่ครับ ให้มันแน่นนะครับ ส่วนหมูที่เหลือเนี่ยครับ คือผมกะให้หมูมัน พอดีกับเนื้อสัตว์ แล้วก็พวก วัตถุดิบที่ว่าเราจะนำมาห่อนะครับ พวกผักกาดขาวแล้วก็มะระเนี่ยครับ คือผมกะประมาณมาแล้วนะครับ เนี่ยครับ ยัดเอาแค่พอดีนะครับ เพราะว่ามันแน่นเกินไปนะครับทำให้มะระมันแตกนะครับนี่ครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็นำมะระมาหั่นแบบนี้ครับ คือผมเห็นในหลายช่องนะครับทำมะระยัดไส้เนี่ย บางช่องก็ยังทำแบบงูปลานะครับ เราก็ไม่สามารถที่จะไปตำหนิเขาได้นะครับ บางทีเขาอาจจะทำอร่อยกว่าเราก็ได้นะครับ นะครับ คือสูตรผมผมจะยัด ยัดทั้งลูกเลยนะครับ แล้วผมค่อยมาหั่นทีหลังนี่ครับ มันจะทำให้มะระได้สัดส่วนพอดี ครับหลังจากนั้นนะครับ เราก็นำนี่ครับรากผักชีมาบุบเตรียมที่เราจะตั้งหม้อต้มมะระนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็เปิดไฟนะครับ ตั้งหม้อหรือว่าภาชนะที่เราจะต้มมะระเนี่ยครับ ผมจะกะประมาณน้ำนะครับ เพราะว่าผมใช้มะระต้มไม่เยอะนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ใส่รากผักชีลงไปประมาณสองราก แล้วก็ใส่คนอก้อนนะครับ วันนี้ผมใช้คนอไก่นะครับ นี่ครับ คือบางทีผมก็ไม่สามารถที่จะประมาณเอาว่าใส่น้ำเท่าไหร่ได้นะครับ เพราะว่าบางคนต้มเยอะต้มน้อย คือผมจะกะให้เป็นสูตรตายตัวไม่ได้นะครับ นี่ครับ ผมจะต้มประมาณแค่ห้าลูก หลังจากนั้นก็ปิดฝานะครับ ปิดฝาประมาณสักสิบนาทีนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราระหว่างรอมะระเนี่ยครับ รอมะระเปื่อย ผมก็มาตั้งน้ำให้ร้อนครับ แล้วก็เอาผักกาดขาวครับ ประมาณสามใบนะครับ แล้วก็ต้นหอมที่ผมเตรียมไว้เนี่ย ตั้งน้ำให้เดือด แล้วก็เอามะระต้นหอมนะครับ ลงไปลวก แล้วก็ปิดไฟครับ จากนั้นนะครับ แล้วก็นำน้ำเย็นเนี่ยครับ เทใส่ภาชนะ นำผักกาดขาวต้นหอมที่ผมลวกไว้มาใส่น้ำเย็นนะครับ หรือว่าภาษาคนทำอาหารเรียกว่านอกน้ำเย็นนะครับ เพื่อให้ผักกาดขาวเนี่ยครับ มันเหนียว มีความเหนียวนะครับ เพราะว่าผมจะนำมาห่อหมูสับอีกทีหนึ่งนะครับ ใครไม่เข้าใจก็ดูตามภาพนะครับ เนี่ยครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็นำผักกาดขาวที่เราลวกเนี่ยครับ มาหั่นตรงส่วนแข็งๆออกเนี่ยครับ เนี่ยครับ มันอยู่ตรงประมาณ เนี่ยครับ ประมาณไอ้ ดูตามภาพแล้วผมก็เรียกไม่ถูกนะครับ นะครับ หลังจากนั้นนะครับ แล้วก็รินน้ำที่มันค้างในในภาชนะออก แล้วก็นำกระดาษทิชชู่มาเช็ดให้มันแห้งๆนิดนึง นี่ครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็นำผักกาดขาวมาเรียงเรียงเนี่ยครับ แล้วก็นำหมูสับที่ว่าเราเหลือจากยัดยัดมะระเนี่ยครับ นี่ครับ มาทำห่อ นี่ครับ มันก็เป็นงานฝีมือหรือว่างานศิลป์อย่างหนึ่งนะครับ ถ้าว่าใครทำอาหารนะครับ นี่ครับหลังจากนั้นนะครับเราจะนำต้นหอมที่เราลวกมามัดนะครับ มัดให้สวยงามนะครับใครจะมัดแบบไหนก็ได้ครับแต่ขอให้สวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ นะครับมันก็เป็นงานฝีมืองานศิลป์อย่างหนึ่งนะครับการทำอาหาร อยู่ที่การเรียนรู้และเข้าใจที่จะทำนะครับ ผมก็ไม่สามารถที่จะบอก ให้ทุกคนเข้าใจเหมือนกันหมดทุกคนได้ผมก็ จะสอนเท่าที่ผมสอนได้นะครับ เนี่ยครับ คือผมไม่ได้ทำเยอะนะครับทำแค่พอกินนะครับเพราะว่าจะทำให้ลูกสาวแล้วก็ให้ภรรยากินนะครับ เนี่ยครับผมจะทำประมาณแค่พอดีทำเป็นตัวอย่างแล้วก็ทำกันสดๆให้เห็นนะครับว่าการทำมะระยัดไส้แล้วก็ทำผักกาดขาวยัดไส้ห่อไส้แบบนี้ผมจะนำมารวมในเมนูเดียว มันเป็นเมนูที่ผมคิดค้นขึ้นนะครับ คือเราจะไปจดลิขสิทธิ์ ก็ผมก็ไม่รู้วิธีขั้นตอนว่าเขาไปจดลิขสิทธิ์กันแบบไหน คือก็ไม่ได้หวงสูตรด้วยนะครับคือใครอยากทำก็ทำนะครับ ถ้าเอาไปทำแล้วเกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมผมก็ไม่ว่าอะไรนะครับนี่ครับ ครับหลังจากสิบนาทีผ่านไปดูมะระนะครับมะระเริ่มเป็นสีแล้วนะครับ ผมก็จะนำผักกาดขาวที่ผมห่อห่อหมูสับเนี่ยครับมามามาใส่รวมครับเนี่ยครับหน้าตาครับ จะสวยงามนิดนึงนะครับ จะมองให้เป็นงานศิลปะก็ได้นะครับ แต่ว่างานศิลปะอาหารเนี่ยมันกินได้นะครับกินได้แล้วก็มีผลทางจิตใจด้วยนะครับ ยิ่งหน้าตามันดูน่ากินสวยงามมากเท่าไหร่นะครับมูลค่ามันก็เพิ่มขึ้นนะครับ เนี่ยครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ใช้นี่ครับซีอิ๊วขาวเจนะครับวันนี้ผมใช้ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมเจนะครับเพราะว่ามันจะรสชาติจะกลมกล่อมแล้วก็ไม่เค็มนะครับ จะใส่ประมาณสักสามช้อนโต๊ะนะครับนี่ครับดูนะครับผมใส่ประมาณสามช้อนโต๊ะผมกะให้ดูนะครับ เนี่ยครับ เอกลักษณ์ของซีอิ๊วขาวเห็ดหอมเจเนี่ยครับมันจะมีความหอม เรานำมาทำต้มมะระเนี่ยมันจะพอดีนะครับผมบอกให้รู้นะครับผมลองมาหลายยี่ห้อแล้ว เนี่ยครับหลังจากนะครับเราปิดฝาไว้ห้านาทีครับเราก็ชิมรสครับมันจะกลมกล่อมพอดีนะครับ เนี่ยครับผมแนะนำเลยนะครับถ้าใครอยากทำมะระยัดไส้เนี่ย นำซีอิ๊วขาวเห็ดหอมเจนะครับ ผมให้ดูยี่ห้อแล้วนะครับ นะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ปิดไฟแล้วก็มาเติมเนี่ยครับกระเทียมเจียว แล้วก็ตั้งฉ่ายเค็มนะครับ แล้วเราก็นำมะระที่เราต้มนะครับมาใส่ เนี่ยครับ ก็นำนะครับเรียงให้สวยงามนะครับ อาหารของช่องผมเนี่ยครับ มันจะมีทั้งยากและก็ง่ายนะครับ ยากกว่านี้ยังมีอีกนะครับ แต่ผมจะหาเวลาทำนะครับ คือกับข้าวในหัวสมองผมเนี่ยมันเยอะ มีเป็นร้อยสูตรพันสูตรนะครับ ซึ่งผมจะไม่สามารถ นำมาลงทีเดียวได้หมดนะครับ ต้องค่อยๆทยอยลงทยอยลงมันมี มันมีทั้งง่ายแล้วก็ยาก เนี่ยครับ แล้วก็โรยหน้าด้วยต้นหอมผักชีนะครับ เนี่ยครับ มันจะหอมมากเลยนะครับ ถ้าใครมีเวลาก็สามารถทำได้นะครับ จะให้อร่อยกว่านี้ครับ เราเพิ่มเติมคือเห็ดหอมนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ